เศรษฐกิจการพนัน โดย CGS คุณเบื่อหรือไม่ การทุ่มเถียงกันไม่รู้จบระหว่างฝ่ายที่มองว่าการพนันเป็นสิ่งชั่วร้าย ต้องขจัดให้หมดไป กับฝ่ายที่มองว่าการพนันเป็นแหล่งรายได้ชั้นงามของประเทศ ต้องทำให้ถูกกฎหมาย หากคุณเริ่มเหน็ดเหนื่อยที่จะตัดสินว่าฝ่ายไหนถูกฝ่ายไหนผิด ทันเกมไดเร็คขอนำเสนอหนังสือที่จะช่วยคลายปมความคิด เปิดภูมิทัศน์แดนสนธยา แห่งการพนันสู่สายตาของคุณ เศรษฐกิจการพนัน หนังสือที่ว่าด้วยโครงสร้างเศรษฐกิจการพนัน ผลกระทบ และทางเลือกเชิงนโยบายของ รองศาสตราจารย์ ดร.รังสิต พิริยรังสรรค์ และคณะ ในปี พ.ศ. 2544 ฉายให้เห็นว่า การพนันไม่ใช่เรื่องของพฤติกรรมที่เบี่ยงเบนของปัจเจกบุคคล หากแต่เป็นวิถีชีวิตที่พัวพันกับแต่ละคน เกี่ยวโยงกับวัฒนธรรม ความเชื่อ การศึกษา กฎหมาย เศรษฐกิจ การเมือง และสังคมโดยรวม การจะต่อกรกับปัญหาจากการพนัน จึงต้องเข้าไปเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมของสังคม ดังที่กล่าวมา ไม่ใช่แค่การลงไปจ้ำจี้จ้ำไชกับพฤติกรรมที่ผิดศีลธรรมของนักพนันแต่ละคน อาจารย์สังศิตแสดงให้เห็นภาพการแผ่ขยายอาณาจักรด้านมืดของธุรกิจพนันในช่วงปี พ.ศ. 2536 ถึง 2544 ซึ่งการพนันที่ผิดกฎหมาย เช่น บ่อนพนัน หวยใต้ดิน พนันฟุตบอล และอื่นๆ มีขนาดใหญ่โตและเติบใหญ่มากกว่าการพนันที่ถูกกฎหมาย เช่น สลากกินแบ่งรัฐบาล ทั้งในด้านจำนวนผู้เล่นและวงเงินอันมหาศาล ยิ่งกว่านั้น วัฒนธรรมการพนันได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างทางสังคมไทย ที่สืบสายสาแหรกมาพร้อมกับบรรพบุรุษของไทยอย่างยาวนาน ตั้งแต่ช่วงที่การพนันยังเป็นสิ่งถูกกฎหมาย ในฐานะการละเล่นเพื่อการพักผ่อนหย่อนใจ จนกระทั่งกลายเป็นสิ่งผิดกฎหมายในปัจจุบัน ถึงแม้จะผิดกฎหมาย เราก็ยังคงพบเห็นทัพนักพนันได้ดาษดื่น ความนิยมเล่นพนันของคนไทยไม่ได้ลดลง ด้วยเหตุนี้จึงไม่แปลกที่เศรษฐกิจการพนันจะเปรียบเสมือนเจ้าสัวใหญ่ที่รักษาสายสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นกับระบอบส่วยตำรวจ รวมถึงสายสัมพันธ์ที่มีกับระบอบประชาธิปไตยการพนัน เงินที่สะพัดในช่วงที่มีการเลือกตั้ง ไม่ว่าจะระดับกำนันผู้ใหญ่บ้าน ระดับท้องถิ่น จนถึงระดับประเทศ ต่างได้รับต่อท่อน้ำเลี้ยงมาจากเจ้าสัวเศรษฐกิจการพนัน ผนึกกำลังกับฐานเสียงที่เป็นเครือข่ายผู้เล่นหวยใต้ดิน และเครือข่ายอิทธิพล สังคมไทยจึงมีตัวแทนประชาชนที่เป็นทั้งผู้แทนของประชาชนและผู้มีอิทธิพลไปพร้อมๆ กัน เจ้าสัวเศรษฐีการพนันก้าวเข้ามามีอำนาจทางการเมืองด้วยเงินที่ไหลมาจากนักพนัน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนรากหญ้า เงินที่ไหลไปกระจุกตัวในหมู่เจ้ามือ เจ้าของธุรกิจพนันผิดกฎหมาย เครือข่ายส่วย และผู้มีอิทธิพล ส่งผลให้การกระจายรายได้ของประเทศแย่ลง นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเสียแล้ว คุณจะคิดอย่างไร ถ้ามีคนบอกว่าการจัดการปัญหาเกี่ยวกับการพนันเป็นเรื่องของการปฏิรูปประเทศ คุณจะคิดอย่างไร ถ้ามีคนบอกว่าการจัดการระเบียบการพนันของไทยจะไม่มีวันสำเร็จหากไม่มีการปฏิรูประบบตำรวจและจัดการเครือข่ายผู้มีอิทธิพลไปด้วยพร้อมกัน คุณจะคิดอย่างไร ถ้ามีคนบอกว่าการจัดระเบียบการพนันอย่างถูกทางจะช่วยสร้างความเข้มแข็งให้กับระบอบประชาธิปไตย จะช่วยกรุยทางให้นักการเมืองที่มีความตั้งใจจริงที่จะพัฒนาประเทศได้เป็นตัวแทนประชาชนเข้าไปทำงานในสภา ไม่ว่าภาพใหญ่ที่หนังสือเศรษฐกิจการพนันวาดไว้จะดูสมจริงหรือเหนือจริง หนังสือเล่มนี้ได้พยายามเปิดมุมมองเรื่องการพนันหลากมิติ มีบทความวิจัยเศรษฐกิจการพนันอย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพฤติกรรมการเล่นพนันของคนไทย บ่อนการพนันหวยใต้ดิน หวยรายวัน หวยหุ้น ธุรกิจสลากกินแบ่งรัฐบาล การพนันทางอินเทอร์เน็ต และการพนันฟุตบอล จัดได้ว่าเป็นผลงานที่ครบเครื่องเล่มหนึ่ง ในบรรณพิภพงานศึกษาด้านเศรษฐกิจการพนันของไทยเลยทีเดียว